ไปดูเกมกัลโช่เซเรียอาเมื่อวันเสาร์หน่อยค่ะมีมุกน่ารักน่ารักเกิดขึ้นนะ
ครับ
คือเอซีมิลานเนี่ยไปชนะเจนัว หนึ่งศูนย์ แต่ว่าทางด้านของผู้รักษาประตูก็คือทางเมนยองเนี่ยถูกไล่ออกช่วงทดเจ็บ
เออ
เนี่ยนะพอไปโดนไล่ออกเสร็จปุ๊บมิลานเปลี่ยนตัวครบแล้วไง ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเอาชิรูเนี่ยไปเป็นผู้รักษาประตู แล้วก็มีจังหวะช่วยเซฟให้ทีมได้ด้วย
โอ้ สุดยอด
เออ
โอ้โห
ดูไม่ธรรมดา ล่าสุดค่ะ ทีมโซเชียลมีเดียหลังเกมพอชนะไงทำอะไรก็ได้
ดีกว่ายิงประตูไหม
เออ ทีมมีเดียก็เลยจัดการเนี่ยทำเป็นเล่นมุก
<laughs> ใส่เข้าไปอยู่ในโกด้วย
เอารูปชิรูไปอยู่เป็นผู้รักษาประตูด้วย
แต่ว่าดูเบอร์ครับ
เบอร์เก้านะ
<laughs> หาว่ะ
แล้ว
เฮ้ย แต่เสื้อแบบนี้นี่น่าจะขายได้อยู่นะ
เออ ไม่ธรรมดานะ
อย่าบอกว่าปักเลยนะ
เนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
อย่างฮาเลยครับ
ก็เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวชิรูบอกว่าเดี๋ยวจะนำภาพนี้ไปใส่กรอบรูปแขวนโชว์ด้วยภูมิใจมาก
อืม
<laughs> ดู
เฮ้ย ทำจริงเว้ย
ทำจริงตลก
เออ ต่างประเทศเนี่ยเขาก็
จริงจังจริงใจ
ชอบนะ โอ้โห ที่เอาจริงเลยนะครับ
เออ
แหมเหลือเชื่อจริงๆ
ดูสิ
จริงๆ เมื่อกี้จะบอกว่าหายากที่กองหน้าชอบเป็นโก ผมลืมลูนี่ไม่ได้ลูนี่นี่โคตรบ้าเป็นโกเลย
เอาจริงเหรอ
ชอบมาก ใส่ถุงมือมาเซฟประจำ
เรารู้แต่กองหน้ามาเป็นผู้รักษาประตูก็คือเคเลเฮอร์อะลูกหมีอะ
อ่า หนึ่งในนั้น
เออเล่นกองเป็นเป็นแบบกองหน้ามาก่อนตอนเขายิงจุดโทษเขาถึงวางทงวางเท้าเห็นปะ
อืม ครับ แล้วผมก็มีกองหน้าเป็นโกด้วยนะ
เออ
ใช้เท้าได้อย่างเดียว
ใช้เท้าได้อย่างเดียว
<laughs> มืออย่างเงี้ย มือเก็บ
<laughs> มีเพื่อนบอกว่าเป็นเหมือนแรปเตอร์อะ <laughs> จะไปบูลลี่เขาทำไม
วีที่แล้วยังปก วีที่แล้วยังปกป้องอยู่เลยเจอไอ้ท่ากระโดดกบไม่ได้นี่พอ
ไปบูลลี่เขาทำไม
เบื่อ